มาเร็วมาเร็วมาก่อนสิ ทีมงานฮะมาขึ้นมาเลยครับ
ไม่เอากระดาษมาเช็ดหน้าน่ะ
ทีมงานครับเชิญครับมามาเลยครับ อ่าเชิญเลยอ่ามาหนึ่งสองขาดอีกหนึ่งท่านครับ มีบัตรทั้งหมดสี่ใบแจกผู้เข้าแข่งขันที่ชนะสองท่านนะครับเกมของเราง่ายๆเราบอกเกมสักนิดนึงก่อนนะครับ รออีกท่านหนึ่งนะ กติกาง่ายๆเรามีศิลปินอย่างที่บอกไปมากกว่าห้าสิบชีวิตที่จะไปร่วมงานกับเรานะครับเดี๋ยวเราจะให้คนที่เข้าแข่งขันเนี่ยนะพูดชื่อศิลปินไล่ไปทีละคนเรื่อยๆอ่าใครพูดไม่ได้ พูดต่อไม่ได้เนี่ยนะครับตกรอบอดได้บัตรแต่ใครมั่นใจว่าพูดได้ได้บัตรอย่างแน่นอนฮะอ่ะเชิญขึ้นมาสองท่านแล้ว มีไหมฮะ ขออีกหนึ่งท่านครับเชิญครับอ่า
happy มากๆครับมีความสุขมากๆเพราะว่าได้ร่วมทำบุญด้วยเนาะก็
ขอไมโครโฟนให้หนึ่งตัวไม่ต้องก็ได้ครับ ไม่ต้องก็ได้
ปลาบปลื้มใจครับเพราะว่าหนึ่งปีหนึ่งปี
ข้างล่างช่วยได้
ก็ยังแบบ
ไหวพริบข้างบนต้องดูให้ทันนะฮะ นับหนึ่งถึงสามใครตอบไม่ได้แพ้เลยอดได้ทันทีแต่ถ้าเกิดมาด้วยความซีเรียส
ของขวัญเหรอ
มาด้วยสีหน้าซีเรียส
เพราะตัวเอง
ฉันตอบได้หมดอย่างแน่นอน
เพราะตัวเองได้เยอะแล้วไงครับ
อ่างั้นเริ่มต้นด้วยพี่ๆก่อนเลย
แบบตั้งแต่ออกมาจากบ้านเราก็ได้อะไรมา
ไม่เอาดีกว่า
เพราะฉะนั้น
มันรู้เยอะใช่ไหม
อยากแบบเอาโอกาสนี้ส่งต่อให้กับคนที่ด้อยโอกาส
ก็ต้องให้เขาตอบทีหลังถูกป่ะ ไม่งั้นเราก็จะเสียเปรียบถูกไหมอ่าเพราะขึ้นมาคนสุดท้ายด้วยอ่ะพร้อมไหมครับ
เพราะว่าเงินที่เราได้มาประทับใจอย่างคือเรา
พร้อมนะฮะโทษโทษพี่ชื่ออะไรครับ
เราก็ได้ซื้อของที่เราจะเอาไปบริจาคแล้วก็
พี่หนูแดง พี่ออน
ได้ร่วมทำบุญมากกว่า
พี่จิ๊บจอย
ของเราเองอย่างเดียวเนี่ย
อ่ะเริ่มต้นด้วย
ไม่สามารถที่จะแบบ support
พี่หนูแดงก่อนนะครับ
ว่าพอมี
พี่หนูแดงพร้อมไหม
กำลัง เหลือเราเราก็ได้แบบ
อ่ะศิลปิน ที่จะมาในงานวันที่ สิบสามธันวากับสิงห์โซดาโซกัส So in Love มีใครบ้างพูดมาหนึ่งชื่อ
ใช่
นะโอเค
พี่เนี่ยเป็นสายแดนซ์อยู่แล้วแหละก็น่าจะรู้แต่ว่า
สิงโต นิโค
ท่าค่อนข้างใหม่มากแล้วก็
อี โอ พี
ยาก ก็เลยจะต้องใช้เวลาในการ
เวอะไรเวอะไร
เยอะกว่า
เวอะไรหนึ่ง เวสเตชันอ่ะให้ให้ให้ ลิปตา
กดดันไหม
อี ที ซี
จริงๆ
แหมดูแล้วลักษณะนี้คือพูดชื่อวงที่มาเล่นวันนี้ก่อนไม่ง่าย
ซิงเกิลแรกอะที่ออกมาก็คือมันเป็นเหมือนกับเป็นเพลงที่เราจบออกมาจากด้าน
อ่ะ ไปแล้ว
เอ่อด้วยที่แบบเรา
หนึ่ง
หลายๆคน
สอง
ตัวตนเรา
ไม่มีใครช่วยเลยนะ
เพลงนั้นออกมาเป็น
สอง
ซอฟต์ๆเพลงร็อก
อ่ะถังเบียร์ได้
แต่ว่าเป็นอันเนี้ย
เบนชลาทิศเหรอเบนชลาทิศมาไหมเนาะมานั่นเนี่ย
สไตล์
นี่เขาฟังเขาอย่างเดียวเลยความคิดตัวเองมีไหมเนี่ย
ตัว เอ็มวี
หนูแดง
ดนตรี
เทมเทมอะไรอ่ะ อาเทมมา
เอ่อจริงๆตัวเพลงน่าจะปล่อยประมาณช่วงแบบกลางๆเดือนตุลาครับแต่ว่าวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยน่าจะ
เก่งอะไรอ่ะ เก่งไหน เก่งเดอะไวท์เหรอ
ส่วนตัว เอ็ม วี เนี่ยน่าจะปล่อย
เก่งไหน
เลยหลังจากวันที่ยี่สิบห้าไปแล้ว
เก่งคิดเก่งคิดก็ใครเก่งมีไหมมีเก่งไหม เก่งเก่งอะไร มีใช่ไหมมั่นใจอ่ะกระทืบเท้าย้ำครั้งหนึ่งมั่นใจเก่งไหม มี
แบ่งเวลาเลยครับเพราะว่าเราเองก็ยังต้องเรียนด้วยแล้วก็ที่สำคัญ
มีไหมทีมงาน ไม่มี มีใช่ไหม คิดว่ามีใช่ไหมเก่งเก่งอ่ะ
เราก็อยากจะทำงานที่เรารักด้วยแล้วก็เราก็อยากจะเรียนด้วย
หนึ่ง
ก็เลยต้องแบ่งเวลาดีๆก็คือแบบหลังจากเลิกเรียนเรียนเที่ยง
เก่งเกินร้อยใช่ไหม
ว่าตอนบ่ายทำงาน หรือไม่
เก่งไหน
ไม่เรียนบ่ายเรียนเช้าก็จะทุกวัน
เก่งอาทิตย์เก่งอาทิตย์มีไหม
ไม่มีครับเพราะว่าโดยปกติแล้ว
ไม่มีนะ เอาไม่เป็นไรขอเสียงปรบมือให้กับ
มีเวลา
พี่ พี่อะไรนะฮะ
ไม่มีหรอกมั้งครับเพราะคือแบบไม่มีเวลา
พี่พี่ พี่ออนด้วยนะครับ แสดงความเสียใจด้วยอ่าแล้วก็ขอรางวัลของรางวัล ฮะ
ครับก็ขอฝากติดตาม
จดชื่อไว้
กับ New Single
อ่าแล้วอ่ะเชิญทั้งสองท่านผู้โชคดีขอเสียงปรบมือให้กับผู้โชคดีด้วยนะครับ
ตั้งแต่
ได้บัตรคนละสองใบเอาไปชวนได้อีกหนึ่งคนแล้วก็ไปสนุกกันใน So in Art So in Love นะฮะก็เป็นกิจกรรมสนุกสนุกครับแต่ว่าไฮไลท์ของเราใน